ครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพามารู้จักกับ สอง คันนี้ต้องบอกได้เลยว่ายังโสดยังว่างนะครับแล้วเป็นรถที่น่าสนใจนะฮะใครมองหาเจ็ดที่นั่งสมรรถนะสูงนะครับผมสภาพดีอึดถึกทนไม่จุกจิกงอแงนะครับสองคันนี้ตอบโจทย์พี่แน่นอนนะฮะกับ Fortuner นะครับโฉมหน้าแชมป์นะปี สิบห้า กับปี สิบสาม นะครับผมตัวนี้ซ้ายมือเป็นรุ่นพิเศษ Midnight Shine ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดา สามจุดศูนย์ วี นะฮะใครสนใจอยู่นะครับผมชอบอยู่มองหาอยู่ตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับเซลล์หนวดทอโต้นั่นเองนะฮะที่ปรึกษาทางด้านการขายนะครับบริษัททอโต้นะฮะวันนี้นะครับพามารู้จักรถครอบครัวอีกแล้วนะฮะรถครอบครัวที่น่าใช้งานนะครับผมประจำปีนี้เลยนะฮะอึดถึกทนนะครับผมแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าวิ่งดีสุดใครมีคันนี้ไว้ในครอบครองนะจะรู้เลยนะครับว่าเป็นรถคันแรกเหมาะสำหรับเป็นรถคันแรกจริงนะครับตัวนี้ทนด้วยนะครับผมโฉมสุดท้ายนะฮะ Fortuner หน้าแชมป์นะครับปี สิบห้า กับปี สิบสามนะฮะจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับหรือว่าสเปคเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวพิเศษกับตัวธรรมดาเดี๋ยวผมพาไปดูในคลิปนี้นะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะสองคันนี้นะครับผมยังโสดยังว่างนะฮะยังไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของนะครับรอเจ้าของอยู่นะครับคันนี้ก็ยังไม่ได้สปาขัดสีแต่อย่างใดนะนะฮะเดี๋ยวเก็บงานขัดสีให้นะครับแต่เบื้องต้นล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เดี๋ยวอาจจะมีสปาภายในเพิ่มเติมอีกนะครับคันซ้ายมือนะครับเป็น Fortuner โฉมแชมป์นะครับผม สามจุดศูนย์ วี ตัว Midnight Shine นะฮะเป็นรุ่นพิเศษนะครับตัวพิเศษโฉมสุดท้ายปี สองพันสิบห้า ก่อนที่จะเลิกผลิตไปนะครับผมตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าครบเลยนะฮะ ไมล์น้อยสภาพสวยนะครับสภาพพร้อมใช้นะฮะแล้วก็ช่วงล่างดียังดีอยู่เลยเครื่องเนี่ยแน่นๆเลยนะครับ service maintenance ให้ดูแลให้นะฮะรถทุกคันนะครับที่บริษัทผมเนี่ยต้องพร้อมขับขี่เท่านั้นนะครับถ้าไม่พร้อมเนี่ยผมไม่ปล่อยไปแน่นอนอาจจะพาไปชมกันเลยนะครับคันนี้เลขไมล์แสนหนึ่งแสนถ้าจะไม่ผิดจะหนึ่งแสนหกหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับไมล์น้อยมากสำหรับคันนี้นะฮะมันจะแตกต่างกับตัวธรรมดาอย่างไรบ้างสำหรับตัวนี้นะฮะชุดไฟนะครับตัดหมอกนะคู่ล่างที่สังเกตเห็นได้ได้ชัดเลยนะคือตัวนี้ก็จะเป็นขอบโครเมียมนะครับเนี่ยครอบมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าตัวธรรมดาจะไม่มีนะฮะจะเป็นหน้าแบบว่าไฟตัดหมอกธรรมดาเลยเดี๋ยวไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะประขัดเพิ่มเติมให้แต่คันนี้สปามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสภาพสวยสภาพเนี้ยบแน่นอนนะฮะคันนี้เป็นปี สิบสาม นะครับเลขไมล์ สองแสน กว่าราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับผ่อนได้หกปีนะแล้วคันนี้ก็ผ่อนไม่ต่างกันหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นนิดๆบวกลบนะครับก็ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะใครสนใจนะฮะต่อรองได้นะซื้อสดต่อรองได้แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยนะครับเดี๋ยวราคามาคุยกันอีกทีนะฮะอ่ะ ไปเริ่มกันเลยนะ คันสองคันนี้นะครับเป็นตัวโฉมแชมป์นะฮะโฉมแชมป์เนี่ย ก็จะมีตั้งแต่เบนซินกับดีเซลนะ ที่เรารู้จักกันในบ้านเราสองคันสองรุ่นนะแต่ สองคันนี้นะครับเป็นดีเซลทั้งคู่นะครับเครื่อง Fortuner เนี่ยถ้าจะดีเนี่ยผมแนะนำให้เป็นดีเซลนะครับ ความอึดความถึกความทนดีเซลมีเยอะกว่านะครับเยอะกว่าเบนซินแน่นอนนะครับประหยัดกว่านะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะแตกต่างกันที่ล้อแม็กนะฮะสำหรับตัว Midnight Shine จะเป็นแม็กอลอยนะครับสีเทานะ แต่เป็นแม็กลายเดียวกันนะครับยางผมเปลี่ยนให้เป็นเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยางปียี่สิบสี่แม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับแต่ตัว ธรรมดาแม็กนะครับจะไม่จะคนละสีกันแต่ใช้ตัวเดียวกันนะแต่คนละสีขอบสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับจะเป็นสีเงินนะฮะแบบนี้ นะครับ นี่แตกต่างกันนะฮะ สีขาวนะครับกับสีบอลทองนะฮะ ตัวรถเนี่ยไม่ได้แตกต่างมากขนาดเท่าเท่ากันเลยนะฮะออปชั่นฟังก์ชันเดี๋ยวผมพาไปดูดูไปพาไปดูนะครับภายในนะฮะ ตัวปี สองพันสิบห้า เนี่ยจะได้ภายในดำนะครับผมเนี่ยทุกอย่างจะเป็นสีดำหมดเลยแผงผนังนะครับแผงประตูจะเป็นสีดำที่กดนะครับผม ที่ครอบนะครับมือกดนะตรงนี้ก็จะเป็นสี ออกดำๆนะลายไม้นะครับคุมโทนด้วยนะฮะใครที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมเนี่ยนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนผมเคยทำคลิปแยกไปแล้วทั้งสองคันนะฮะใครอยากดูแบบละเอียดนะครับก็ตามไปดูกันได้เลยแต่วันนี้ผมมาเปรียบเทียบให้แบบชัดๆนะครับผมว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้างเนี่ยภายในนะครับสำหรับปีสิบสามจะเป็นสีเบจนะฮะแต่แผงขอบแผงควบคุมแผงกดเนี่ยนะครับจะได้เป็นลายไม้สีดำเหมือนกันนะฮะขออภัยด้วยนะครับมาต่อกันดีกว่านะฮะก็ภายในนะครับถ้าเป็นปีสองพันสิบสามเนี่ยจะได้ภายในสีเบจนะครับเป็นเบาะหนังนะเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเป็นตัว Midnight Shine เนี่ยนะฮะจะเป็นสีดำเบาะสีดำหมดเลย นะฮะใครที่ชอบนะครับตรงยุคคลาสสิกก็ปีสองพันสิบสามหรือว่าใครที่ชอบทำความสะอาดง่ายหน่อยภายในดำนะครับปีสองพันสิบห้าผมก็แนะนำนะครับมือเปิดได้สีโครเมียมเหมือนกันนะครับทั้งสองคันนี้นะฮะกระจกติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับคันไหนเสื่อมสภาพเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะฮะนี่ด้านท้ายเหมือนกันเป๊ะนะครับไฟนะฮะไม่แทบแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับมีรหัสเครื่องนะครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับเป็นตัว วี เอ็น Turbo นะฮะเป็นตัว V เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ภายในจะเป็นสีพิเศษนะฮะตัวพิเศษเนาะยางอะไหล่แม่แรงมีเหมือนกันนะฮะนี่ ครบเลยอุปกรณ์ครบนะครับผมใครที่ชื่นชอบหาอยู่นะครับสำหรับตัวสองคันนี้นะครับติดต่อหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ หก สี่ แปดสี่สาม หกห้าแปดเจ็ด นะครับคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผมนี่ Fortuner นะฮะ ตัวฝาท้ายเนี่ยใช้ระบบโช้คอัพนะครับผมไม่รั่วไม่ซึมแล้วก็ด้านในเนี่ยนะฮะตัวมินิชายจะให้เป็นสีดำแล้วด้านบนเนี่ยครับแผงผนังนะฮะจะเป็นสีครีมสีเบจนะครับแอร์มีครบนะครับจบเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังตัวปี สองพันสิบสาม ราคาต่างกันเอ่อ สี่แสนบาท นะครับนี่สี่แสนนะนะฮะกับคันนี้เลขไมล์สองแสนคันนี้เลขไมล์แสนแสนหกแสนกลางประมาณนี้นะครับคันนี้ต้องบอกได้เลยว่า ใช้งานน้อยจริงๆทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่ารถเป็นปีก็ไม่ได้เก่ามากนะปีสิบสามปีสิบห้านะครับไม่ได้เก่ามากภายในเนี่ยผมดูแลสปาขัดสีเคลือบให้นะครับภายในทั้งสองคันนี้สวยมาก ใครอยากจะมาทดลองขับขี่นะครับมาทดลอง test drive นะฮะติดต่อหาผมได้เลยเซลล์หนวดทอโต้นะฮะเนี่ย ผมคัดมาแต่รถเกรด A พี่ๆดูนะครับรางน้ำสปอตเม็ดอาร์พวกนี้ต้องชัดเจนนะฮะเนี่ย ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับน็อตเบอร์สิบเอ็ดไม่เคยขันเลยนะฮะ นี่สวยๆแบบนี้นะครับผมพี่ๆมีที่ทอโต้ที่เดียวนี่ ภายในสภาพกริปนะครับผมเก็บงานให้ไม่ได้ขายตามสภาพนะพี่ๆนะครับผมเก็บงานดูแลขัดสีเคลือบให้นะครับมีบริการนะครับช่วยเหลือฉุกเฉินนะฮะบนท้องถนนฟรีไปอีก หนึ่งปีเต็มนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งนะฮะ รถเสียยางรั่วยางแตกนะครับผมลืมกุญแจไว้ในรถนะฮะผมก็มีบริการนี้แถมไปด้วยนะครับสำหรับพี่ที่เราดูแลกันนะครับ อยากให้คิดว่าเหมือนญาติพี่น้องมาซื้อรถกันนะฮะก็ดูแลหลังการขายมีบริการหลังการขายให้นะครับ ใครสนใจนะรีบเลยประกันเครื่องเกียร์ผมมีให้นะครับผมมีให้แน่นะใครสนใจนะนะครับ ใครจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูภายในเจ้าคันนี้ก่อนดีกว่า นะครับ มา กุญแจก็จะได้เป็นระบบระบบไขเสียบนะครับแบบนี้นะฮะ ตัวนี้นะ เบาะคนขับเป็นไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้า นี่นะครับสวยมากนะฮะขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลยแล้วกันนะครับ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ อ่ะนี่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับเป็นไฟฟ้าแบบ อี พี เอส นะฮะมีเรื่องของ Cruise Control นะครับผมเพิ่มเสียงเปลี่ยนช่องทางนะครับวางสายรับสายได้หมดสั่งการด้วยเสียงได้คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน โลนะครับกับหน้าปัดเรือนไมล์สีนะฮะแบบนี้เลยนะครับตอนกลางคืนเนี่ยเรืองแสงสวยมาก นะครับผมลายไม้ด้านบนนะครับผมพวงมาลัยนะ สวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้มี เอส ดี card ให้แต่ เอส ดี card ผมถอดเก็บไว้นะครับผมเดี๋ยวเชื่อมต่อ เอส ดี card เนี่ยเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับแล้วก็ ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะ เล่นได้กล้องถอยนะครับมาขออภัยด้วยนะครับพี่ๆนะก็เมื่อกี้มีสายเข้านิดหน่อยนะครับผมอ่ะ ก็บันทึกหน้าจอก็ใช้งานได้ปกติแล้วก็ตัวแอร์นะครับเป็นระบบออโต้นะหน้าจอดิจิตอลก็จะตรงยุคตามรุ่นหน่อยนะเขียวๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเก๊ะใส่เหรียญนะครับนี่ตามรุ่นเลยนะฮะแล้วก็แอร์หลังนะครับ ปุ่มควบคุมการลื่นการถลาย วี เอส ซี นะฮะเขามีมาแล้วที่จุดบุหรี่นะครับ ก็ยังมีอยู่นะช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็ outlet charge หนึ่งช่องนะครับคอนโซลตรงกลางมีที่วางแก้วให้หัวเกียร์หุ้มหนังแล้วก็เป็นลายไม้สีดำนะครับ แบบนี้เลยมีเกียร์ตรงเกียร์ต่ำไว้ให้นะครับ เบรกมือใช้แบบ manual ที่วางแขนพักศอกเป็นหุ้มหนังอย่างดีเบาะหนังหมดนะครับเบาะหุ้มหนังสีดำหมดเลยนะฮะ ภายในคุมโทนดำสุดๆนะครับไฟติดครบปกติทุกดวงนะครับพี่ๆนะ ใครชอบใครสนใจนะครับอยากจะหาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งผมบอกได้เลยว่าคันนี้จบแน่นอนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมสำหรับตัวห้องเครื่องของเขานะฮะ ตัวนี้นะครับได้ สัญญาณการขโมยมีมาให้นะครับผมปรับระดับไฟได้ห้าระดับนะฮะปรับพับกระจกหูช้างเป็นแบบไฟฟ้านะครับที่วางแก้วก็มีให้เลขไมล์แสนหกถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะครับว่าเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มานะครับอันนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ดี โฟร์ ดี เครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับผม สามพัน ซีซีนั่นเองนะฮะคันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเครื่องยนต์นะครับผมยังไม่ได้สปาขัดสีแต่ว่าก่อนส่งมอบก่อนปล่อยเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วก็ล้างทำความสะอาดห้องเครื่องให้ใหม่นะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆแบบนี้นะครับคอกองอะไรปั๊มต่างๆทำงานปกติเลยพี่นะครับเครื่องดีไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับปั๊ม เอ บี เอส กระปุกเบรก เอ บี เอส อยู่ครบนะครับน็อตนะฮะไม่เคยขยับนะครับแล้วก็ดูน็อตฝาโปร่งไว้พี่นะครับเนี่ยฝาโปร่งไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะครับซีลยาง แผ่นกันความร้อนนะครับฝาโปร่งปั๊มโตโยต้านะฮะสวยๆแบบนี้นะครับรูระบายอากาศนะครบเลยนะครับแล้วก็ ตัวสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะโครงสร้างสวยมากพี่ๆนะครับคันนี้แผ่นเพจอยู่ครบนะฮะสติ๊กเกอร์มอกนะครับ มีสนิมตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคานหม้อน้ำนะครับตรงสวยเลยคันนี้ นะฮะ หม้อน้ำทำงานปกติพัดลมทำงานปกติสายพงสายพานนะครับเดินนิ่มมากนะฮะ เครื่องยนต์แห้งๆนิ่มๆแบบนี้พี่ๆนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มคันนี้ผ่อนสบายๆกันไปเลยนะครับผม ผ่อนถูกผ่อนดีนะฮะคันนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับปีสามเหมือนกันจะแตกต่างอย่างไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดับเครื่องไว้ก่อนนะฮะ มานะครับพาไปดูแบบเรียวๆเลยนะนะฮะคันนี้นะฮะราคาหน้าป้ายนะห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับพี่ๆนะคันนี้ผ่อนได้ฟรีดาวน์ ผ่อนได้หกปีนะครับผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจที่ทำมาใหม่นะครับผมเป็นแบบไขเสียบเหมือนกัน นะฮะ ชึ่งเดียวติดเหมือนกันนะครับภายในคันนี้ก็จะได้เป็นสีเบจนะฮะเหมือนกันเลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะฮะสภาพตัวรถต้องบอกเลยว่าตรงยุคตามตำราสุดๆใครที่หา Fortuner โฉมแชมป์ไว้ใช้นะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนี่นะปัดเรือนไมล์เหมือนกันเลยนะฮะเลขไมล์ สองแสนสามหมื่น โลตัวนี้นะครับหน้าจอก็อาจจะเสื่อมสภาพตามการใช้งานแล้วเนาะนะครับ มี Navigator นะทั้งสองคันเลยนะครับมี Navigator ทั้งสองคันนะฮะ คือบอกระยะทาง มีหมดครบหมดนะครับแอร์เป็นออโต้หมดนะฮะนี่ กันลื่นกันถลายหรือว่าจะเป็นช่องแอร์ที่จุดบุหรี่ที่เก๊ะเก็บเหรียญนะครับมีครบหมดเหมือนกันนะครับคันนี้ดูแล service maintenance เข้าศูนย์แล้วนะครับเพิ่งเข้าศูนย์เช็คระยะไปนะฮะนี่ ประวัติการเข้าศูนย์การเช็คระยะมีให้เห็นแน่นอน cruise control มีเหมือนกันนะครับแต่คันนี้จะสั่งการด้วยเสียงไม่ได้นะครับแต่ตัวมินิชายสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้งานได้ปกติคอนโซลลายไม้เหมือนกันสีดำนะฮะเอกสารคู่มืออยู่ครบนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะฮะ หัวเกียร์หุ้มหนังมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นลายไม้นะครับ สวยๆแบบนี้แตกต่างกันที่เบาะสีเบจนะครับแล้วก็ล้อตัวล้อแค่นั้นเลยนะฮะทุกอย่างฟังก์ชัน การใช้งานไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากนะฮะคันนี้เอกสารอยู่ครบนะครับ ให้ดูห้องเครื่องแล้วกันการลื่นการไหลควบคุมการทรงตัวก็มีให้เหมือนกันไฟปรับ ปรับสูงต่ำได้ห้าระดับเช่นเดียวกัน นะครับมีปุ่มควบคุมเหมือนกันหมดเลยนะฮะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับ อ่ะนี่นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี เหมือนกันด้วยนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะฮะดีเซลนะ สภาพตัวน็อตเนี่ยใหม่มากนะครับพี่ๆนะโครงสร้างสวยกิ๊บนะครับเนียนกิ๊บทั้งคัน นะฮะห้องเครื่องแห้งๆนะฮะ แล้วก็ตัวแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ สวยมากนะสภาพตัวรถโดยรวมผมให้ประมาณ เก้าสิบ เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เนี่ยตัวน็อตตัวอะไรเนี่ยไม่มีขยับนะครับฝาเดิมแท้โตโยต้า เครื่องยนต์เดิมๆนะครับเครื่องยนต์ดีเซลทำงานปกติของเหลวอะไรต่างๆเนี่ยผมถ่ายเปลี่ยนเช็คให้นะครับใครสนใจนะครับสองคันนี้อยู่ Fortuner โฉมแชมป์นะฮะรีบเลยโทรมาจองรถไว้กับผมนะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนของแถมรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมมีให้ใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะฮะฝากกดไลค์ถูกใจไว้ด้วย โฉมใหม่ผมก็มีนะนี่ฝากไว้ก่อนทิ้งทวนนะฮะนี่มีหลายคันเลยเจ็ดที่นั่งนะครับบางคันก็ติดจองอยู่บางคันก็ยังว่างอยู่ใครสนใจเนี่ยผมมีในสต็อกมากกว่าสองร้อยคันติดต่อทอสอบถามผมได้เลยเซลหนวดออโต้นะครับ